คำถามประกันสังคมจากทางบ้านไม่เชิงเป็นคำถามเชิงแชร์นะครับ แชร์ความคิดเห็นหรือเปรยๆถามถามมานะครับ คนนี้แชร์มาว่าหน่วยงานไหนครับ ได้เยอะนะครับ ครบ ยี่สิบห้า ปีกินเงินบำนาญของพี่ สามสิบเก้า ปีทหารเรือได้บำนาญ สี่หมื่นห้าพัน บาทเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆนะนี่เป็นหัวข้อ topic ผมย่อมานะครับ ย่อทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะ ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พี่คนนี้นะครับ พี่ทหารเรือคนนี้ แชร์มาจากคลิปวิดีโอ เงินเดือน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ทำงานมา สิบสี่ ปี เกษียณอายุได้ สามแสนเก้าพันห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับ คนนี้ก็เลยแชร์มาว่าหน่วยงานไหนครับเชิงถามนะได้เยอะนะครับ ครบ ยี่สิบห้า ปีกินบำนาญนะพี่ สามสิบเก้า ปีทหารเรือยศ เรือเอกนะครับ บำนาญแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเองครับ เงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยอายุราชการหารด้วย ห้าสิบ นะครับ รับบำนาญครับอ่า ก็คืออันที่คุณพี่ถามมาถ้าเกิดความหมายคือคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยมันจะเป็นคลิปของการเกษียณอายุนะ การการเกษียณอายุตามกฎหมายแรงงานอย่างนี้นะครับ ผมอธิบายก่อนกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้มีการบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยนะครับในภาคเอกชนเนี่ยนะที่ยึดตามกฎหมายแรงงาน ดังต่อไปนี้ กรณีกำหนดการเกษียณอายุก่อน หกสิบ ปีนะครับถือว่าการเกษียณนั้นเป็นไปตามข้อสัญญาจ้าง ถ้าเกิดนายจ้างนะครับบอกว่าอาสามารถเกษียณได้ ห้าสิบห้า ก็สามารถเกษียณได้ ห้าสิบห้า นะครับสอง กรณีกำหนดเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปี หรือไม่มีการกำหนดนะครับลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผล สามสิบ วันหลังแสดงเจตนายื่นขอเกษียณนะครับ นะซึ่งมันจะได้เงินชดเชยตามวันดังต่อไปนี้นะครับนะทำงานมานะต้องทำงานกับนายจ้างรายนั้นนะรายสุดท้ายนะถ้ามีการเปลี่ยนงานบ่อยๆก็ต้องนับอายุงานใหม่นะครับกับนายจ้างรายสุดท้ายเท่านั้นนะอันนี้มันคือ ข้อที่ ใครเปลี่ยนงานบ่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้เงินเกษียณอายุงานตาม ที่คาดหวังไว้ก็ได้นะครับก็ถือว่ามันไม่ได้ดีเดย์อะไรหรอกแต่เป็นการช่วยเหลือคนเกษียณ อายุนะครับ สำหรับ ภาคเอกชนนะภาคเอกชนเขาจะไม่เหมือนกับ ข้าราชการบำนาญของ ข้าราชการเนาะที่จะได้เงินแบบ ค่อนข้างเยอะอะบำนาญค่อนข้างเยอะ นะครับอันนี้ไม่รวมเกี่ยวกับบำนาญประกันสังคมนะอันนี้คือของนายจ้างจ่ายให้ นะครับเพียวๆเป็นเงินเกษียณอายุงานนะครับ เนี่ยได้สามสิบวันได้เก้าสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันสองร้อยสี่สิบวันสามร้อยวันสี่ร้อยวันนะครับได้ ตามอายุงานโดยเฉพาะเลยโดยนับจากนายจ้างรายสุดท้ายเท่านั้นนะไม่ได้นับรวมกับที่ผ่านๆมานะนะเพราะนั้นอันเนี้ย สำหรับผมนะ ข้าราชการยังไง ถ้าเทียบกันนะอ่ะถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยยังไงก็ บำนาญดีกว่านะครับบำนาญดีกว่าภาคเอกชน นะครับ เยอะๆนะแต่ส่วนเรื่องเงินเดือนก็แล้วแต่บางคนเขาทำภาคเอกชนเงินเดือนเยอะกว่าข้าราชการก็แล้วแต่แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ นะแต่เนี้ยมันเป็นภาคเอกชนจริงๆได้ไม่เยอะหรอกพวกเนี้ยเบ็ดเสร็จ รวมๆแล้วเนี่ยเพราะถ้ามามันได้ก้อนเดียวไงมันไม่ได้แบบบำนาญทุกเดือนทุกๆเดือนมันได้จากนายจ้างก้อนเดียวแล้วก็ไปวัดกันที่บำนาญของประกันสังคมซึ่งบำนาญเนี่ยยังไงก็ไม่ได้เท่ากับเอกเอ่อราชการเนี่ยคุณพี่คนนี้ได้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับขนาดประกันสังคมเนี่ยมันสะสมนะมันเก็บสะสมมานะครับ ยังไงได้ไม่ถึงหมื่นนะกับเก็บสะสมมาไม่ถึงหมื่น อีกนานนะก็จะถึงหมื่นนะครับ ได้น้อยนะได้น้อยมันไม่ได้เยอะหรอกภาพรวมมันมันไม่ได้เยอะ อะไรขนาดนั้นนะครับ นะและอย่างหนึ่งข้าราชการ นะครับมันมีตัวสิทธิประโยชน์หลักเนี่ยคือเงินบำนาญรายเดือนใช่ไหมจ่ายประจำทุกเดือนตามกฎหมายอย่างพี่ท่านเนี้ยได้ สี่หมื่นห้าพัน ก็ได้ สี่หมื่นห้าพัน ทุกเดือนตามกฎหมายไปจนตลอดชีวิตเลยแล้วก็ยังมี เงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยปรับตามค่าครองชีพด้วยนะแล้วก็สวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการบำนาญสามารถใช้สิทธิ์ได้ นะครับแล้วก็มีบำเหน็จตกทอดด้วยหากผู้รับบำนาญเสียชีวิตครอบครัวจะได้รับเงินบำเหน็จตกทอดนะครับสามสิบคูณบำนาญรายเดือน นะได้ตกทอดถึงสามสิบเดือนเลยอะ แล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือพิเศษจ่ายเป็นสามเท่าของเงินเดือนหรือบำนาญรวมเงินค่า ครองชีพนะครับอันนี้ถ้าเกิดผม ไม่ผิดนะอันเนี้ยเพราะอันนี้ผมเสิร์ชข้อมูลมาก็ไม่แน่ใจว่าถ้าพี่ มาอ่านนะครับก็ลองแชร์กันมาหน่อยว่ามีเงินอะไรบ้างอย่างน้อยเป็นประสบการณ์เนาะในภาค ข้าราชการว่า เมื่อเกษียณอายุแล้วนะครับได้เงินจากส่วนไหนบ้างนะครับได้เท่าไหร่ได้เยอะขนาดไหนอย่างน้อยเอามาแชร์กันหน่อยนะครับเพราะว่าผม เป็นภาคเอกชนเนาะเพราะเราก็จะไม่ได้รู้ภาคราชการแบบ แบบ ประสบการณ์จริงอะนะเราไม่รู้นะครับได้แต่เสิร์ชหาข้อมูลดูประมาณนั้น นะครับแต่ภาพรวม นะเราก็ไม่อยากให้เปรียบเทียบอะไรกันหรอกนะได้มากได้น้อยก็แต่ละคนก็มีทางของตัวเองนะภาคเอกชนเขาก็มีทางของของเขาเองนะครับภาคราชการเขาก็เป็นทางของเขาเองนะครับ แต่โดยโดยรวมเนี่ย ถ้าอยากให้เทียบกันจริงๆเนี่ย เอ่อเอกชนบำนาญเกษียณเนี่ยยังไงสู้ราชการไม่ได้ บอกเลยไม่ว่าราชการจะเป็นราชการทหารราชการครูหรืออะไรเงี้ย นะครับยังไง สู้ไม่ได้บำนาญออก ของเขาโหด โหดจริงนะแต่เรื่องเรื่องเงินเดือนก็ตาม step แบบถ้าเรื่องเงินเดือนเทียบกันเนี่ยภาคเอกชนมันก้าวกระโดดได้ไกลกว่า นะครับมันแบบค่อนข้างพุ่งทะยานได้ไวในช่วงอายุยังน้อยอ่าก็สามารถที่จะ พุ่งไปได้ไกลนะครับแต่บำนาญเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า อ่ามัน เทียบกันได้น้อยจริงสำหรับภาคเอกชน นะครับทุกท่านมีความเห็นเป็นประการใดก็ลองแชร์กันเข้ามานะครับลองแชร์กันเข้ามาหน่อยนะอย่างสุภาพนะเราพูดกันในเรื่องของความคิดความเห็นนะครับตรงกันไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะครับเราสามารถแชร์กันได้ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตราสี่สิบนะครับมาตราสามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ